สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เมืองเซบียาประเทศสเปนมีผู้ประท้วงหลั่งไหลออกมาที่ท้องถนนด้วยความโกรธที่มีขึ้นต่อความผิดพลาดหลังจากที่ผู้หญิงจำนวนมากต่างไม่ได้รับผลการคัดกรองมะเร็งเต้านมในพื้นที่ภาคใต้ของแคว้นอันดาลูเซียโดยรัฐบาลภูมิภาคซึ่งมีพรรคอนุรักษ์นิยมเป็นแกนนำได้ระบุว่าผู้หญิงประมาณ สองพันสามร้อย คนที่เข้ารับการตรวจแมมโมแกรมในโรงพยาบาลสาธารณะในปีที่ผ่านมาซึ่งผลตรวจระบุว่ามีปัญหาหรือไม่ชี้ชัดและควรจะต้องมีการติดตามผลเพิ่มเติมแต่ผู้ป่วยกลับไม่ถูกแจ้งให้ทราบการที่ไม่ได้รับการแจ้งทำให้กรณีมะเร็งบางรายอาจไม่ได้รับการตรวจรักษาในระยะเวลาที่เหมาะสม โดยรัฐบาลท้องถิ่นแจ้งว่ายังไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับความผิดพลาดดังกล่าวได้แต่เตรียมแผนเพิ่มบุคลากรในหน่วยแมมโมแกรมซึ่งผู้ป่วยและกลุ่มผู้เคลื่อนไหวหลายคนต่างมองว่ามีจำนวนไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตามการประท้วงจัดโดยสมาคมผู้หญิงที่เคยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมชื่อ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอ เราจะไม่ลืมไม่ให้อภัยพร้อมตะโกนเรียกร้องต่อนายควนมาโมเรโนผู้นำภูมิภาคอันดาลูเซียและวิพากษ์วิจารณ์การจัดการของรัฐบาลภูมิภาคในวิกฤตนี้อย่างรุนแรงเนื่องจากการคัดกรองมะเร็งเต้านมอยู่ในความรับผิดชอบของภูมิภาคตามระบบกระจายอำนาจของสเปนความผิดพลาดในครั้งนี้เองจึงสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ทั้งด้านการสื่อสารภายในการแจ้งผลตรวจและความเชื่อมั่นที่เสียไปของระบบสาธารณสุขท้องถิ่นอีกด้วย